ก็มาจากเมื่อกี้นี้ตรงที่ว่าทุกข์ทำให้เกิดศรัทธา เชื่ออย่าง สู่ระบบที่ถูกต้องเมื่อเกิดศรัทธาแล้วก็ย่อมทำให้เกิดปราโมทย์ ปราโมทย์นี้เรียกอีกสภาวะหนึ่งคือปิติแบบอ่อนๆแต่ยังไม่ได้ปิติเข้ม นะ มันจะมีลักษณะคือมีความ เบิกบาน เบิกบาน ชุ่มใจ แต่มันยังไม่ฟูใจมันยังไม่เต็มใจ นะใจยังไม่เต็มเพราะนั้นปิติก็คือ ฟูใจแล้วก็เต็มใจ นั้นปราโมทย์จะต้องเกิดก่อนปิติ นะตรงนี้ แล้วเมื่อเกิดปิติแล้วก็ส่งต่อให้กับ ปัสสัทธิไม่ซัดสาย นะสงบแล้ว แล้วปัสสัทธิก็เป็นเหตุให้เกิดความ สุข ความสุขเป็นเหตุให้เกิดสมาธิ จำตรงนี้ไว้เพราะว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า บุญเป็นชื่อของความสุข อันนี้เป็น key นะ keyword เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเข้าสมาธิไม่ยาก ให้สร้างเหตุ แห่งความสุข เพราะเมื่อเราสร้างเหตุแห่งความสุขแล้ว สุขนี้จะส่งต่อทำให้เกิดสมาธิ ซึ่งก็คือบุญเป็นชื่อของความสุข ภิกษุทั้งหลายอย่าได้กลัวบุญเลยเพราะบุญเป็นชื่อของความสุข บุญในที่นี้ ก็คือบุญกิริยาสิบ มีอะไร บ้างพอจำได้ไหม ทาน ศีล ภาวนา มีอะไรอีกนะ จำได้ไหม อ่อนน้อม ก็คือการกราบไหว้ ไม่แข็งกระด้าง เพราะว่าถ้าหยาบแล้วก็แข็งกระด้างทุกข์หรือสุข อ่อนน้อมนี่ทุกข์หรือสุข มาตนีทุกข์หรือสุข สุขหรือทุกข์ ทานสุขหรือทุกข์ สุขเนี่ยแค่นี้มันตรงข้ามเห็นไหมเพราะนั้นเข้าใจหรือยัง เพราะนั้นแสดงว่ามันคือการปรุง นะบุญนี่คือการปรุง ก็คือปรุงดีเจตนาดีมีความสุข เพื่ออะไรก็เพื่อให้ใจมันมีความตั้งมั่น นะ ก็บุญที่เกิดจากการอ่อนน้อมบุญที่เกิดจากการเสียสละ ขนขวายนะบุญที่เกิดจากการฟังธรรม ถ้าฟังเรื่อง ทางโลก ทุกข์หรือสุข ฟังเรื่องนินทากาเลทุกข์หรือสุข ฟังธรรมที่หลวงพ่อสอนสุขหรือทุกข์สุขนี่แม้ต่างกันตรงนี้เองนะ บุญที่เกิดจากการแสดงธรรม บุญที่เกิดจากการแสดงธรรมนะตรงนี้อีกสาม มันเป็นคู่คู่เวลาหลักการจำนะ จำแรกคือทานศีลภาวนาที่เวลาหลวงพี่จำ นะเวลาจำนะ คู่ที่สองก็คือ อ่อนน้อมกับเสียสละ นะมันมาด้วยกันอ่อนน้อมก็เสียสละ นะฟังธรรมแสดงธรรมมาเป็นคู่กันเห็นไหมมาเป็นคู่กันนะ แล้วก็อีกคู่สุดท้ายก็คืออุทิศบุญ อนุโมทนาบุญ เวลาตอนที่เราเห็นคนทำดีทำบุญเรายินดีสุขหรือทุกข์ แต่ถ้าบอกว่าเอาหน้าหมั่นไส้สุขหรือทุกข์ แค่นั้นเองก็ใจยัง แต่เก้าบุญนี้ยังเป็นบุญที่ยังอยู่ในโลกไม่พ้นโลกต้องเป็นบุญสุดท้าย เพราะบุญสุดท้ายนี้พ้นโลกบุญที่เกิดจากการมี สัมมาทิฏฐิรู้แล้วว่าบุญเป็นเพียงแค่ สิ่งปรุงแต่ง บุญเป็นเพียงแค่สิ่งยืมใช้ นะเพราะนั้นบุญตัวสุดท้ายสำคัญ นะเพราะหากเมื่อไหร่ถ้าไม่ยืมใช้เราเป็นเจ้าของบุญทุกข์หรือสุข เห็นปะ ซึ่งทุกวันนี้เราโดนหลอกกันเยอะไง วันนั้นก็ระมัดระวังนิดนึง นะ